สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกาต้มน้ำสแตนเลสนะครับ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าผมมีกาต้มน้ำอยู่อันหนึ่งเดี๋ยวหยิบให้ดู เจ้าเวฟมาแล้ว นี่ <laughs> เป็นกาต้มน้ำผมว่าเป็นอลูมิเนียมนะ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์สมัยโบราณเลย เอามาจากบ้านปู่ของเมียนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือใช้กับเตาแก๊สได้ แต่ใช้กับเตาไฟฟ้าไม่ได้ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ใช่เตาไฟฟ้าใช้ได้เนาะ ใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะเตาแม่เหล็กไฟฟ้าจะไม่แสดงปฏิกิริยาต่ออลูมิเนียมเนาะ อันเนี้ย เป็นกาต้มน้ำที่ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ในราคาไม่ถึง100 บาท ตอนนั้น flash sale มั้งประมาณ 45 บาทได้อะนะครับ รวมค่าส่งแล้วประมาณ 70อะนะฮะและตอนนี้เนี่ยราคาใน Shopee เนี่ยไปดูก่อนที่จะมาถ่ายคลิปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 69 บาท 70 บาทอยู่นะ จะลองมาดูว่ามันโอเคหรือเปล่า เนี่ยมาเปิดพร้อมกันเลยครับ นี่คือเราเห็นพร้อมกันเลยนะ ผมก็ยังไม่ได้แกะ อ๋อ อันนี้กันกระแทก ปุ้งปุง อันนี้น้ำหนักเบาอยู่เนาะ น้ำหนักเบากล่องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ยี่ห้อมั้งครับ เป็น ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันก็ไม่ได้แพงมากไม่ถึง100ด้วยซ้ำแล้วผมอยากจะดูว่า มันเป็นกาต้มน้ำผิวปาก เราจะเคยเห็นใช่ไหมเวลาน้ำมันเดือดปุ๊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 ดแล้วมันก็จะดังวีดวีดวีดอ่ะ นี่ เขาให้ข้อมูลไว้ว่ามันเส้นผ่าศูนย์กลางมันประมาณ19มั้ง19 เซนและสูงประมาณสัก13 เซน นะครับ อันนี้ เวลาจะ ก็ไม่ได้หนามากเนาะบางๆ ฝาก็เป็นแบบน็อตนะครับน็อตแฉก สีก็โอเคสวยอยู่ตัวนี้พับได้ เทียบกับอันเก่า ใหญ่กว่านะฮะ ใหญ่กว่าอันนี้ขนาด 1.5 ลิตรนะ ครับแสดงว่าอันนี้ประมาณสัก1 ลิตรนี่แหละอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปลองดูนะครับว่ามัน ใช้งานโอเคหรือเปล่าจะไปต้มน้ำดูแล้วมันเวลาเสียงมันดังเนี่ยมันจะดัง ให้เราได้ยินไหมเนาะเดี๋ยวจะต้องขออนุญาตไปในครัวก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในครัวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมาลองกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์ผมเนี่ยจะเอามาใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะ เดี๋ยวมาลองดูเสียบปลั๊กเตาก่อนนะครับ อันนี้ถ้า ไม่มี เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยถ้าไม่มีกาอะไรวางอยู่มันก็จะดังแบบนี้ครับเหมือน error อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะ เห็นไหมครับมันไม่ทำงานเลยอะมันไม่ตอบสนองเลย ถ้าเป็น กาที่ผมซื้อมาใหม่ โห เห็นไหมทำงานทันทีเลยครับ เดี๋ยวขอเติมน้ำก่อนนะ เติมน้ำไปนิดหน่อยนะครับเพื่อ เราจะทดลองนกหวีดมัน เดี๋ยวกันนะ เอาแรงสุดเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะต้มน้ำไปสักพักหนึ่งนะครับถ้ามันเดือดเดี๋ยวผมจะ ให้ดู ตอนนี้น้ำมันเดือดเดือดจัดแล้วนะครับแต่ว่าเสียงที่มันออกมาเนี่ยมัน ผมว่ามันยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่เนาะ เนี่ย ซึ่งผมสังเกตว่าไอ้ที่มันพุ่งออกมานี่มันก็แรงอยู่นะ เนี่ย นกหวีดมันไม่ได้ดังแบบอย่างที่เราคิดเนาะ หรือว่าเราปิดไม่แน่น แต่ปิดแน่นที่สุดก็ได้ประมาณนี้นะครับเสียงมันก็จะประมาณนี้แหละ ก็โอเคเหมาะสมกับราคานะครับ ปิดเลยนะครับ ถ้าจะลองเทน้ำจะยากไหม เวลาเทน้ำเราต้องกดตัวนี้ขึ้นเนาะ ค้างไว้แล้วก็เท ปกติ โอเคครับประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับเหมาะสมกับราคานะเอาจริงๆไม่รวมค่าส่งเนี่ย45 บาทเนี่ยกะเพราไข่ดาวจานเดียวนะ เนี่ย นะครับก็ซื้อได้ละ <laughs> ผมว่ามันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมันก็สวยดีนะฮะแล้วก็ใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้ด้วยใครสนใจก็ลองไปดูนะครับใน Shopee LAZADA ก็คงมีนะครับผมเนี่ยคือมีความสุขทุกครั้งเวลาสั่งของที่เป็นเครื่องครัวนะไม่เหมือนผู้ชายคนอื่นๆที่เขาแบบ ชอบล้อแม็กชอบแต่งรถอะไรเงี้ยแต่เราเนี่ยโอ้โหดีใจมีความตื่นเต้นทุกครั้งเวลาสั่งเครื่องครัวมาเนาะนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดติดตามผม ซื้อของมารีวิวอีกแล้วในครัวเนี่ยเมียจะบ่นก็เรื่องเดียวแหละเรื่องซื้อของมารีวิวนะครับแต่ใช้จริงนะครับมันมีของรออยู่นะฮะแต่วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ